Hi.
Can you verify the spelling of your name, birthday, and phone number?
Yes, that's correct.
You can pull your mask below your nose. I'm going to be doing a nasal swab, okay? The other side. Do you have any questions?
No,
Have a good day.
that's it. Okay, thank you, you too.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เชอรี่นะคะ ก็อย่างที่เห็นตามชื่อคลิปเลยนะคะ รี่ ติดโควิดค่ะ รี่ป่วยตั้งแต่วันที่1เลยนะคะ ก็คือวันปีใหม่ เป็นการเริ่มต้นปีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าอาการรี่ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่4แล้วนะคะ ซึ่งอาการป่วยของรี่นะคะ วันแรกนี่ก็คือปวดหัว ตัวร้อนนะคะ ก็คือมีไข้ แต่ก็ไข้ก็ไม่ได้สูงมากค่ะ มันจะรู้สึกแบบ ตัวร้อนขึ้น แล้วก็รู้สึกมันร้อนๆหนาวๆอยู่ข้างในอะค่ะ คือแบบหนาวอยู่ตลอดเวลา ต้องห่มผ้าใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามันร้อน อยากจะถอดเสื้อแต่ถอดออกมันก็หนาว คือเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนร้อนๆหนาวๆ นอกจากอาการร้อนๆหนาวๆก็คือมีปวดหัวนะคะทุกคน แล้วก็แบบตัวสั่น มีไอนะคะ วันแรกกับวันที่2จะหนักมากๆ ก็คือทำอะไรไม่ได้ค่ะ ตั้งแต่ลี่รู้ว่าลี่ป่วยลี่คิดว่ายังไงลี่ก็ต้องไปตรวจโควิดแน่นอนนะคะ แต่วันแรกก็คือเหมือนเราดูอาการอยู่ว่าแบบกินยามันอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือไม่ดีขึ้นนะคะ วันที่2ก็เลยตัดสินใจไปตรวจโควิดนะคะทุกคน รีบไปตรวจโควิดที่ Hamilton County Health Department นะคะทุกคน ก็เราสามารถที่จะขับรถ drive thru ไปตรวจได้เลยนะคะ ซึ่งระหว่างที่เราขับรถเข้าไปนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาให้เอกสารเรามา ซึ่งจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับแบบการกักตัวนะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็น card แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้เช็คผลตรวจนะคะ เขาจะให้เป็นเว็บไซต์เรามากับหมายเลขที่เราสามารถที่จะส่งข้อความไป แล้วเขาก็จะส่งลิงก์เว็บไซต์ให้เรา เราจะได้แบบ sign in เข้าไปดูผลตรวจเราได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบโบรชัวร์นะคะที่ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลของเราเป็นความลับทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการป่วยหรือว่ายารักษาต่างๆนะคะ เป็นข้อมูลด้านสุขภาพของเราที่เขาจะเก็บเป็นความลับนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ซึ่งวันที่รีบไปตรวจนะคะมันเป็นวันเสาร์ทุกคน เพราะฉะนั้นคนไปตรวจเนี่ยเยอะมากๆ เพราะเป็นวันหยุดเนาะ ฉะนั้นนะคะรีก็เลยแบบได้รอประมาณ1ชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้ตรวจนะคะ เพราะว่าแถวยาวมากๆนะคะทุกคน หลังจากที่เราตรวจแล้วนะคะ เราก็ต้องรอผลตรวจนะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะทุกคน แต่จริงๆวันนี้เป็นวันที่2 หลังจากที่ลี่นะคะ ได้ไปตรวจลี่ก็เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ไปเช็คผลนะคะ ก็ปรากฏว่าผลออกมาแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันคือลี่ก็ ติดโควิดนะคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าที่ที่รี่ไปตรวจคือรี่ไปตรวจฟรีนะคะ แต่เขาก็จะมีแบบเสียเงินเหมือนกันนะคะ คือถ้าเราไปตรวจแบบเสียเงินเราก็จะได้รู้ผลเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือสามารถที่จะรู้ผลภายใน1วันได้เลยนะคะ แต่รี่ก็ไม่รีบนะคะ ก็ตรวจฟรีดีกว่า เพราะว่าถ้าไปตรวจเสียเงินก็แพงเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่รีบอะไรก็ประหยัดเงินไปเลยนะคะ ประมาณแบบ 4,000 5,000 ได้เลยนะคะ หลังจากที่ทราบผลแล้วนะคะ รี่ก็จะต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ ทุกคนประมาณ 7 วัน ดูอาการภายใน 7 วัน ถ้าเกิดดีขึ้นแล้วก็จะไป ตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูว่ารี่หายหรือยังนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นภายใน 7 วัน เพราะว่าวันนี้วันที่ 4 รี่คือดีขึ้นมากแล้วนะคะ คืออาการหลายๆอย่างคือทุเลาลงเยอะเลยนะคะ สิ่งที่หายไปก็คือไม่มีไข้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่หนาวสั่น มีปวดหัวนิดหน่อยกับไอนิดหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็มีเสมหะในลำคอนะคะ ลี่ก็จะกินยารักษาตามอาการไปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบแฟนซีหรือว่า แบบยุ่งยากอะไรมากมาย ก็คือเหมือนเราเป็นไข้หวัดนั่นแหละค่ะทุกคน ยาที่ลี่ take ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นไทเลนอลนะคะทุกคน คือแก้ปวดนะคะ กับอีกยาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นยา <coughs> อันนี้คือลี่ไม่สามารถอ่านได้จริงๆนะคะ เป็นภาษาจีนนะคะ เป็นยาจีน ซึ่งยาตัวนี้นะคะ บอสลี่เขาได้มาจากเมืองจีน ก็คือมันเป็นตัวที่ <coughs> เขาเรียกว่าอะไร มีคุณสมบัตินะคะ ในการช่วยต้านโควิด คืออาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็คือเหมือนแบบอาการเบื้องต้น ถ้าเกิดเราเป็นวันแรกๆ แล้วเราเทคยาตัวเนี้ย มันสามารถที่จะ ช่วยแบบทุเลาอาการป่วยของเราลงได้ แล้วก็ลดอาการติดเชื้อแบบลงปอด คือได้ คือมันค่อนข้างแบบดีนะคะ ก็คือ ลี่ก็ไม่สามารถที่จะอ่านอะไรให้ฟังได้ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่บอสเขาบอกลี่มา <laughs> ลี่ก็ โอเค เอามาพูดให้ฟังนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากเลย จริงๆยาตัวนี้นะคะ ลี่เพิ่งเทคไปเมื่อวาน <coughs> ก็คือวันที่3ที่ลี่ป่วย คือวันที่3ตอนเช้าอาการลี่ก็ยังหนักอยู่นะคะ ก็คือยังแบบปวดหัวร้อนๆหนาวๆอยู่นะคะ แต่ว่าพอเทคยาตัวนี้ไปนะคะทุกคน รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น ก็คือตอนเย็นเนี่ยลี่รู้สึกว่าแบบมันเบาตัวลงนะคะ รู้สึกแบบปวดหัว ยังปวดหัวอยู่ แต่ว่า ไม่มีไข้แล้ว ไม่หนาวสั่นนะคะ แล้วก็แบบ รู้สึกดีขึ้นนะคะ ตื่นเช้ามาเมื่อเช้าก็คือแบบดีเลย ไม่ปวดหัวเลยนะคะ คือเหมือนดีแบบ ลี่คิดว่าลี่ไปทำงานได้แล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่า <laughs> พอมาเปิดดูผลตรวจก็คือรู้ว่าติดโควิดก็คือ ต้องหยุดยาวไปสักพักนะคะ ช่วงนี้ จริงๆจะมียาอีกตัวนึงนะคะ ก็คือเป็นยาแบบแก้หวัดนะคะ แล้วก็แก้อาการแบบเจ็บคออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าลี่ก็ไม่ได้เทค เพราะว่าตอนนี้คือลี่อาการแบบโอเคแล้วนะคะ ก็แค่มีอาการปวดหัวนิดหน่อยก็2ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลี่จะมาอัปเดตอาการอีกทีนะคะ ในตอนที่ลี่แบบหายแล้วนะคะ ก็คือจะไปตรวจโควิดอีกรอบนึง แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่รี่ไม่สบายนะคะ เป็นโควิดก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลย ถ้าเพื่อนๆแบบสังเกตจากเสียงรี่ก็คือเสียงรี่แบบมันเคลียร์ขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานคือจะมีแบบเสมหะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเสมหะแบบแทบไม่มีแล้วนะคะ แต่รี่ยังมีไออยู่บ้าง แล้วก็ยังมีแบบว่าปวดหัวบ้างนะคะ คือรี่จะเอายามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยาที่รี่ได้พูดถึงเมื่อวาน แต่ว่า รี่ไม่ได้หยิบมาให้ดู เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เอาเข้าไปในห้องตอนถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เห็นก็เลยเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ เผื่อใครที่มีแบบ อาการโควิด หรือว่าเป็นโควิดอะไรเงี้ย จะได้แบบว่ามีไกด์ว่าจะกินยาอะไรบ้างนะคะ ก็รี่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะทุกคน ก็คือเราก็กินรักษาตามอาการอย่างที่บอกไปนะคะ ยาอันนี้นะคะที่รี่ถืออยู่จะเป็นยา แก้ไข้หวัดค่ะทุกคน คือตัวนี้เขาจะช่วยบรรเทาอาการแบบคัดจมูกนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการไอของเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดไข้นะคะ ช่วยแบบ ในการต้านแบบไข้หวัดด้วยนะคะ ยาแก้ไข้หวัดก็จะมาเป็นแคปซูล2สีแบบนี้นะคะ มีสีส้มกับสีเขียว สีส้มนั่นก็คือทานตอนกลางวันนะคะทุกคน ส่วนสีเขียวก็คือทานตอนกลางคืน ที่เขาให้มาต่างกันเพราะว่าเจ้าตัวสีส้มตอนกลางวันเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราแบบเวียนหัวหรือว่าง่วงนอนนะคะ ทุกคนก็สามารถแบบทานแล้วก็ใช้ชีวิตในตอนกลางวันได้ปกตินะคะ แต่ก็ห้ามออกไปข้างนอกนะคะ เป็นโควิด ส่วนตอนกลางคืนนี้สามารถทานแล้วแบบนอนหลับสบายได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวไทลินอลนะคะ ซึ่งตัวนี้จะต่างจากตัวเมื่อวานที่ลี่ให้ดูนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ extra strength นะคะ คือมันจะมีความแบบเข้มข้นมากกว่านะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็คือ ใช้ทานเวลาที่ปวดหัวมากๆนะคะ ก็เบิ้ลตัวนี้เข้าไปนะคะ ทุกคน ตัวช่วยตัวหนึ่งที่ควรมีนะคะ ทุกคนก็คือน้ำมันดอกไม้ขาวตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นยาหม่องหรืออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนเอามาทาบริเวณที่เราแบบปวดนะคะ คือปวดหัวลี่ก็จะทาบริเวณแบบกระหม่อมสองข้างแล้วก็นวดๆนะคะทุกคน แล้วก็ทาบริเวณแบบจมูกเรานะให้เราได้แบบหายใจได้คล่องขึ้น ซึ่งอโรมาของตัวนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายมากขึ้นค่ะทุกคนก็ใช้แล้วมันรีแลกซ์ดีค่ะ เอามาใช้แบบเวลาเราไม่สบายเป็นหวัดอะไรเงี้ยใช้ได้ดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะ หลังจากที่ลี่ ป่วยนะคะ เป็นโควิด ก็รู้สึกว่าอาการคือดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งลี่ก็รู้สึกว่าร่างกายลี่เนี่ยฟื้นตัวได้โอเคแล้วนะคะลี่ก็เลยจะไปตรวจโควิดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อ make sure ว่าเราไม่มีโควิดแล้วนะคะทุกคนคือช่วงแบบ 3-4 วันหลังเนี่ยลี่จะไออย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนนี้ลี่ก็เลยได้ยามาเพิ่มค่ะทุกคนก็คือจะเป็นยาแบบทานแก้ไอปกตินะคะ ทุกคนตัวนี้มันเป็นยาของจีนนะคะ ชื่อมันอยู่ตรงนี้นะคะลี่ก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็คือบอสลี่เขาให้มา จริงๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นพวกแบบยาแก้ไอตาเสือดาวแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็กินแบบแก้ไอไปนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลี่แบบจิบตลอดเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำขิงผสมตะไคร้นะคะ ซึ่งตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ มันช่วยให้แบบว่าฟื้นฟูร่างกายเราด้วย แล้วก็ช่วยเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เจ้าตัวตะไคร้มันก็จะช่วยแบบล้างพิษในเลือดของเราออกไปนะคะ แล้วก็ ขิงเนี่ยก็จะช่วยแบบว่าบรรเทาอาการปวดคือมันจะปวดหัวทุกคนเข้าใจไหมเวลาเป็นโควิด คือแล้วแต่คนนะ แต่ว่าคือรี่จะปวดหัวแบบหลายวันมากๆเลยนะคะ จนแบบเพิ่งมาดีขึ้นเมื่อแบบ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ คือจะตอนนี้คือมีไออย่างเดียวนะคะ แต่ก็ยังกินตัวนี้อยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันช่วยแบบกินแล้วมันรู้สึกดีทุกคนมันเป็นน้ำสมุนไพรอะเนาะทำง่ายๆนะคะ ทุกคนวิธีทำนะคะรี่ก็จะเอาตะไคร้นะคะ มาล้างทำความสะอาดนะ แล้วก็จะทุบให้มันแบบแบนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดเป็นสัดส่วนที่พอดีนะคะ ส่วนขิงนะคะ ก็เอามาแบบปอกเปลือกออกนะคะ สไลด์เป็นแผ่นแบบพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำค่ะ คือแบบต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาตัวขิงกับตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ปิดฝาต้มประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ทุกคนก็สังเกตว่าแบบน้ำมันจะมีแบบการเปลี่ยนสีเป็นสีแบบเหลืองๆนะคะ คือเป็นสีของขิงนะคะออกมา <coughs> คือรี่ไม่สามารถที่จะได้กลิ่นได้นะคะรี่ก็แบบสังเกตจากแบบสีของน้ำเอานะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตักตัวเจ้าขิงกับตะไคร้นะคะ ออกพักไว้เหลือแต่น้ำค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดนะคะ เพิ่มความหวานให้มันแบบว่า balance กันเนาะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่แบบพอดีให้มันมีรสชาติแบบตัดกัน balance กันพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็คือแบบดื่มได้รี่ทำใส่โหลไว้แบบเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คือแบบสามารถที่จะเทเติมดื่มได้ตลอดเวลานะคะ ทุกคน ซึ่งแช่ตู้เย็นไว้นะ อันนี้ใส่แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เทใส่แก้วกินนะคะ ไมโครเวฟอุ่นเอานะคะ ก็กินได้เรื่อยๆเลย โอเค ตอนนี้รีบพร้อมแล้วเราไปตรวจโควิดรอบ2กันค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ที่เราจะมาตรวจโควิด <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนคือตรงนี้มันจะเป็นแบบโซนของโรงงานอะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะนะคะ ทุกคนที่เราจะสามารถแบบจอดรถต่อคิวได้ ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะวันนี้ วันก่อนที่รีบมาตรวจคือมันเป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ คนเขายังทำงานกันอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยมีคนมาตรวจ จะได้ตรวจแล้วนะคะ Hi.
I just want to verify that your first and last name is correct,
Yes, that's correct.
and the date of birth is correct,
Yes.
and your phone number.
Yes, ma'am.
All right. And have you been here and been tested before?
Yeah, I've been here last week.
All right. This is going to be the lower part of your nose. Results have been taking about 1 to 2 days to come back to your account.
All right.
All right, here we go.
All right.
Okay.
That's it.
Thank you.
All right, once they're done, you're ready to go.
You have a nice day.
Thank you.
Thank you. เสร็จแล้วนะคะทุกคนคือเร็วมากๆเลย ตอนแรกลี่คิดว่าจะนานนะคะลี่ก็แบบเตรียมน้ำมาจิบนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ พอขับรถเข้ามาถึงเจ้าหน้าที่ก็จะให้แบบข้อมูลเกี่ยวกับการกักตัวนะคะ ช่วงถ้าเกิดเราเป็นโควิดนะเนาะแล้วก็จะมีเป็นเว็บไซต์ที่เราต้องเข้าไปเช็คผลการตรวจนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวประมาณ 2 วันนะคะลี่จะเข้าไปเช็คผลตรวจในเว็บไซต์แล้วเดี๋ยวมาดูว่าลี่หายเป็นโควิดหรือยังนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ลี่จะมาเปิดผลตรวจโควิดรอบ 2 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เอาจริงลี่เปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แล้วก็ทราบเมื่อคืนแล้วด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกนะคะจะให้เพื่อนๆเห็นกับตาเลยนะคะ ว่าผลตรวจเป็นยังไง อันนี้ก็เปิดจากเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะยังบอกว่า detected ซึ่งก็คือตรวจพบเชื้อโควิดนะคะ คือลี่ก็ยังมีเชื้อโควิดอยู่ หมาลี่กินน้ำนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึง ก็คาดว่าวันอังคารนะคะ อีก 2 วันนะคะลี่จะต้องไปตรวจอีกรอบนึง ก็คือต้องไปเช็คให้แน่ใจว่าลี่หายแล้วจริงๆลี่ถึงจะออกไปข้างนอกแบบออกไปไหนมาไหนได้ไปทำงานได้นะคะลี่คงจะไม่ได้อัดคลิปไปตรวจรอบ 3 นะคะ ทุกคนคือจะจบคลิปแค่ตรงนี้เลย แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ายังไงลี่ก็จะไม่ไปไหนแน่นอน จะเก็บตัวอยู่บ้านแล้วก็รักษาตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาการคือดีขึ้นมากแล้วจริงๆ แต่ว่าเชื้อมันยังไม่ได้หมดไป 100%นะคะลี่ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีอาการผิดปกตินะคะ ก็คือเราจะรู้ตัวเองดีที่สุดใช่ไหมทุกคน ก็อยากให้ไปตรวจเชื้อโควิดนะคะ ไม่ว่าเราจะมีอาการไข้ ไอ ปวดเนื้อ ปวดตัว ปวดหัวนะคะ หรือว่าหายใจแบบถี่ หายใจได้ยากขึ้นอะไรแบบเนี้ย ก็ควรที่จะรีบไปตรวจโควิดนะคะทุกคน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รีบรักษาตัวแล้วก็ไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าออกซิเจนในเลือดของเรา ถ้าเกิดใครมีเครื่องตรวจออกซิเจนที่เป็นแบบว่าที่หนีบปลายนิ้วแบบนี้นะคะ ก็คือดีมากๆเลย สามารถวัดออกซิเจนในเลือดเราได้อย่างดีนะคะ ถ้าเกิดออกซิเจนในเลือดเราต่ำกว่า 89% นี่คือแบบอันตรายแล้วนะคะ คือต่ำมาก ต้องรีบไปพบแพทย์เลยค่ะทุกคน ก็สำหรับลี่ก็คือค่าออกซิเจนยังอยู่ในระดับปกตินะคะ ไม่มีไข้แล้วรักษาตัวอยู่บ้านได้นะคะ ส่วนยารักษาต่างๆลี่ก็ take ตามอาการอย่างที่ลี่ได้พูดไปแล้วนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น guideline ในการดูแลรักษาตัวเอง ให้เพื่อนๆที่แบบใครที่มีอาการป่วยหรือว่าเป็นโควิดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ทุกคนรู้ว่าควรที่จะป้องกันตัวเองจากโควิดยังไง ก็อยากให้ทำตามนะคะ ทุกคนอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวเรา เพราะว่ามันไม่ไกลแล้วนะคะ ที่เมืองไทยตอนนี้ก็ทราบว่าเคสก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วยังมีสายพันธุ์ใหม่อีก คือมันเป็นเรื่องที่แบบเสี่ยงมากๆนะทุกคน เราไม่รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขนาดไหนนะคะ เราอาจจะยังอายุน้อยก็จริง ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะเราเป็นขึ้นมาแล้วร่างกายเรามันรับไม่ไหวอ่ะ มันอันตรายถึงชีวิตนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคน สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ Take care นะคะ บ๊ายบาย